ไปดูในเรื่องของทางด้านกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะคะ ทางด้านคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะ ในเรื่องของผลกระทบทางด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชน แล้วก็ในเรื่องของสถานพยาบาล จากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ค่ะว่าในความเสียหายเนี่ยนะคะ อย่างในส่วนของโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหอยู่ที่หลักร้อยล้านเลยนะ
ครับ
นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องมือแพทย์ที่มีมูลค่าสูง แล้วก็ให้บริการอยู่ทางชั้นล่างอะค่ะ มันก็เลยเสียหายหนักนะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการกู้ระบบต่างๆ บางส่วนก็สามารถกลับมาใช้งานได้บ้างแล้วนะคะ พวกบริการผู้ป่วยนอกต่างๆนะคะแล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องกู้ระบบทั้งหมดให้กลับมาได้ 100% เนี่ยภายใน 2 เดือนค่ะ แต่ในช่วง 1 เดือนเนี่ยอย่างน้อยๆแล้วเนี่ยต้องกู้ให้กลับมาได้ประมาณ 70% ส่วนโรงพยาบาลชุมชนอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีความเสียหายน้อยกว่า แล้วก็คาดว่าอาจจะต้องมีการของบกลางมาช่วยเหลือมาใช้ในการฟื้นฟูด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการประเมินตัวเลขชัดๆ ในเรื่องของความเสียหายว่าจะเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็จะสามารถใช้เงินในส่วนไหนเนี่ยเข้ามาช่วยมาเสริมเติมเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเรื่องของการพิสูจน์ร่างผู้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ฟัง ทางผู้รับผิดชอบก็พยายามพิสูจน์ให้เร็วเพื่อที่จะได้คืนร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะแล้วก็ทุกอย่างก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาละค่ะ เพราะว่าก็เข้าใจว่าในแต่ละประเพณีแต่ละศาสนาเนี่ยเขาก็มีกระบวนการแตกต่างกัน แต่ว่าจะพูดได้ว่าการเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยแทบทั้งหมดเนี่ยเป็นการเสียชีวิตในภาวะที่มันไม่ปกตินะคะ กระบวนการทางศาสนาบางศาสนาอาจจะมีการยกเว้น หรือว่ามีการยืดหยุ่นให้สามารถทำได้ ส่วนทางการแพทย์เนี่ยนะคะก็จะเน้นใน2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือทำทุกอย่างให้ทันเวลา เพื่อให้ญาตินำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมได้ และเรื่องที่2ก็คือหลักการวินิจฉัยทางการแพทย์ค่ะ จะต้องมีความถูกต้องแม่นยำเพื่อไม่ให้ญาติผู้เสียชีวิตนั้นนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเกิดปัญหาตามมาทีหลังนะคะ นอกจากนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์สมฤทธิ์จึงสมาน ท่านได้ตอบคำถามพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ในกรณีภาพรวมการเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมนี้นะคะ ที่จังหวัดสงขลาก็บอกว่าในเรื่องของตัวเลขต่างๆเนี่ยที่จะ มีขึ้นมาก็จะเป็นเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ที่จะเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบการทำงานนะคะ ก็จะเป็นการแยกคนเสียชีวิตก็จะมีนอกโรงพยาบาล ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่จมน้ำค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่ระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 พฤศจิกายน ตอนนี้ก็บอกได้ว่าข้อมูลที่หาดใหญ่ก็จะมีความชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่าข้อมูลพื้นที่อื่นๆของสงขลานั้นเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างในการรวบรวมข้อมูลอยู่นะคะ ก็จะ เซตระบบต่างๆให้ดีแล้วก็ จะมีการนำตัวเลขมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ทำงานแข่งกับเวลานะคุณทรงพลนะคะ
ครับ